ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนึงครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้ เรียกกันง่าย ๆ เลยว่าต้มยำกบ
ครับ
ใครที่ชอบกบต้องดูร้านนี้
ครับ
ร้านนี้ชื่อร้านเคียงเดือน เขาทำต้มยำกบได้อร่อยมาก เพราะเขามีวิธีการนี้เป็นเคล็ดลับ ซึ่งจริง ๆ แล้วถ้าโดยทั่ว ๆ ไปเรามาทำเอง ผมการันตีได้ว่าเราก็ไม่ทำอย่างนี้
ใช่
ครับ
เพราะเราไม่มีความรู้ เรารู้จักเครื่องแกง เรารู้จักโน่นรู้จักนี่ แต่เราไม่รู้จักว่า ไอ้เผามันเป็นยังไง ไอ้คั่วมันเป็นยังไง ไอ้การที่ทำให้มันมีรสชาติและมีความหอมขึ้นมามันทำอย่างไร
เพิ่มเติม
ของพวกนี้ท่านผู้ชม รายการอาหารเนี่ยต้องสอนอย่างละเอียด เราพยายามอย่างยิ่งที่จะให้ละเอียดที่สุดและนำมาสอนท่านผู้ชมมาบอกต่อสำหรับท่านที่รู้อยู่แล้วขอโทษด้วย และสำหรับท่านที่ยังไม่รู้จะได้รู้เพิ่มเติม
ใช่ครับ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณณัฐพลนินประดับจากร้านเคียงเดือนครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณณัฐพลครับ ร้านเคียงเดือนอยู่ที่ไหน
พุทธมณฑลสาย5ครับ
พุทธมณฑลสาย 5เวลาเข้าไปยังไง
สาย5 ครับผม เข้ามาจากถ้าเกิดเข้ามาจากปิ่นเกล้าเลี้ยวซ้ายเข้าสาย5ครับตรงมา3กิโลครับอยู่ฝั่งซ้ายมือเลยครับ
เห็นเลย
ใช่ครับ
ร้านใหญ่โตมโหฬาร
ครับร้านเคียงเดือน
ชื่อร้านเคียงเดือน
ใช่ครับ
เมนูที่เราจะสอนในวันนี้เป็นเมนูเด็ดเมนูหนึ่งของร้าน
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเราเห็นคนก็ทำต้มยำกบ
ครับ
บางเจ้าเดี๋ยวนี้เขาเอากบไปทอดก่อน
อ่า
เพราะว่าเขากลัวจริงๆจริงๆเขากลัวคาวไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย ไม่ได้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 ต้มยำกบทอดก่อนนี่จบกัน
ต้มยำ จบกัน
จบ
จริงๆมันไม่อร่อยมันดึงความรู้สึกของกบความ หวานออกไปโดยการทอด
เนื้อนะ
ใช่ไหม
ความหวานของเนื้อมัน
แต่นี้เจ้านี้ไม่ใช่เจ้านี้ทำต้มยำก็ต้มยำจริงๆ แต่เขามีทีเด็ดอย่างไรชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่คือร้านเคียงเดือนฮะเห็นไหมฮะนั่งผมจะสามารถนั่งอยู่ได้จนถึงตี 4เพราะมันต้องเคียงเดือนนะครับ นี่คือกบเริ่มต้น
นำกะปิครับมาห่อใบตองครับแล้วก็ย่างครับไฟอ่อนๆนะครับ
ครับกะปิอย่างดี
ใช่ครับ
ห่อใบตองท่านผู้ชมแล้วย่างจนมันหอมอ่ะท่านผู้ชมเราดูง่ายๆดูจนใบตองมันไหม้ละแล้วเอามาดมดูมันเห็นหอมแล้วอ่ะคราวนี้
ฮะ นำหอมครับ มาคั่วครับ
หอมกับ
หอมมีกระเทียมครับมีข่าตะไคร้
กระเทียม
ฮะต้องซอยก่อนนะครับแล้วก็รากผักชีครับ
ครับ รากผักชีซอยเหมือนกัน
ครับ
ครับท่านผู้ชมเนี่ยคือทีเด็ดท่านผู้ชมดูไปเลยนะฮะอันนี้เขาคั่วนะท่านผู้ชมคั่วด้วยไฟอ่อนๆนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้แต่คั่วนานนะท่านผู้ชมคั่วจนมันหอมขึ้นมาเครื่องพวกนี้มันจะหอมฉุยเลยท่านผู้ชมคั่วไปสักพักเห็นควันขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยคั่วจนเป็นสีนี้เลยท่านผู้ชม
ใช่
พักไว้นะฮะท่านผู้ชมคราวนี้
ฮะ นำพริกแห้งครับกับใบมะกรูดครับมาคั่วครับ
กับใบมะกรูด ครับ
ไอ้ต้องคั่วแยกนะครับ
คั่วแยกจากเมื่อสักครู่นี้เขาไม่ต้องการให้รสชาติหรือว่ากลิ่นของพริกคั่วเนี่ยท่านผู้ชมมันไปกลบรสพวกนั้นซะก่อนคั่วจนเป็นอย่างนี้เลยท่านผู้ชมจนเราได้พริกกรอบได้อย่างนี้ออกมาแล้วพักไว้นะครับ
ไอซีครับ ฮะแล้วก็นำที่เตรียมไว้ครับมาปั่นครับ
แล้วเอาทั้งหมดที่ทำไว้เนี่ยท่านผู้ชมมาปั่นรวมเลยครับ
ครับ
เอากะปิมาด้วย
แล้วก็ปีใส่ด้วยครับ
ใส่ลงไปด้วยนะครับ ในเครื่องปั่นคือเดี๋ยวนี้เขารวยเมื่อก่อนก็ใช้ครกเหมือนบ้านเราเนี่ยนะครับพอรวยก็ใช้เครื่องปั่นนะแต่สำคัญที่สุดต้องปั่นหยาบนะครับไม่ได้ปั่นละเอียดนะท่านผู้ชมปั่นหยาบ
ครับ แล้วก็นำกบครับกบที่กบสดนะครับลอกหนังครับแล้วก็นำมาสับครับ
ครับ ครับ เอากบมาสับนะครับ
ครับแล้วก็น้ำครับต้มน้ำให้เดือดที่สุดครับแล้วนำกบใส่ลงไปครับเพื่อลดความคาวครับ
นี่ครับ ผมชอบคำว่าเดือดที่สุดด้วยนะครับ <laughs> คือมันเดือดเท่ากันแหละครับ
ครับ
<laughs> แล้วก็ท่านผู้ชมต้องทำตรงนี้นะมันจะลดความคาวเห็นฟองพวกนั้นไหม
ฮะ ต้องช้อนออก
ต้องช้อนทิ้งให้หมดนะแล้วดูจนมันสุกอะนะแล้วมันจะไม่คาวท่านผู้ชมพักไว้คราวนี้ทำแล้วฮะ
น้ำสต๊อกไก่ครับน้ำสต๊อกไก่ครับ
ครับ
ตามด้วยผักสดครับพวกขิงข่าตะไคร้ครับ
ครับสมุนไพรของมันนะครับคือขิงข่าตะไคร้หอมแดง
ข่าสมุนไพรครับหอมแดง ครับ ใบมะกรูดด้วยครับ
ใบมะกรูดฉีก
ครับ ต้นหอมครับ
ต้นหอม
แล้วก็ผงปรุงรสครับ
ครับ
ตามด้วยน้ำปลาครับ
น้ำปลา
แล้วก็มะนาวครับมะนาวนี่ต้องคั้นสดๆนะครับ
ครับ ทำต้มยำอ่ะท่านผู้ชม นะครับ
แล้วก็น้ำ
นี่ฮะใส่น้ำมะขามอันนี้ทีเด็ดฮะใส่น้ำมะขามลงไปนะครับ
มะขามครับ แล้วก็พริกบ้านสวนครับ
แล้วพริกเมื่อสักครู่นี้เราเรียกว่าพริกบ้านสวนนะท่านผู้ชมใส่ลงไปตามใจชอบเลยถ้าชอบเผ็ดมากใส่เยอะ
เผ็ดใช่ครับแล้วก็นำกบครับที่เตรียมไว้ใส่ครับ
ใส่ลงไปเอากบใส่ลงไป นี่ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่ง
ตามด้วย ใบมะขามอ่อนครับ
ใบมะขามอ่อนครับใส่ลงไป ต้มจนเดือด
ครับ
นะครับแต่อย่าต้มจนใบมะขามมันเสียนะครับ
แล้วใส่พริก ขี้หนูครับลงไปอีก
ใส่พริกขี้หนู
เพื่อความเผ็ด
บุลงไปและตามด้วย
ฮะ ใบ ฝรั่งครับฝรั่ง ผักชีฝรั่งครับ
ผักชีฝรั่งครับครับผมใส่ลงไป
ครับ
เป็นอันเสร็จสิ้น ต้มยำกบครับ กบเดี๋ยวนี้มันง่ายนิดนึงท่านผู้ชมส่วนใหญ่กบเดี๋ยวนี้มันก็เป็นกบเลี้ยง
กบเลี้ยง เป็นกบเลี้ยงแต่ว่าถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วเนี่ยกบเลี้ยงเนี่ยไซส์มันจะเท่ากัน
กบเลี้ยง ใช่เนี่ยตัวเท่า
นะฮะแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยตัวเท่ากันหมดแต่ถ้าสมมติว่าถ้าจะเพิ่มความอร่อยไม่ได้เพิ่มความอร่อยเหมือนกับว่าถ้าเป็นคนต่างจังหวัด
คุณพูดไม่ผิดเพิ่มความอร่อย
ถ้าเพิ่มความอร่อยหน่อยก็คือเป็นกบนา
ต้องเป็นกบนา
เพราะถ้ากบนาเนี่ยคือหนึ่งคือบางทีมันจำศีลอยู่แบบนานๆที่มันมาวางไข่มาคู่กัน ฝนตกหาแรกนะครับคุณผู้ชมคือจับง่ายสุด
มันออกมาเลย
ออกมาแบบจับคู่กันแบบว่าคือปกติต้องมีฉมวกนะ
มัน featuring กัน
มัน featuring กันนะฮะ ปกติต้องมีจมวกมีตุ่มมีอะไรเงี้ยแต่ว่าพอฝนตกหาแรกแบบหนักๆนะ
ไม่ต้องเลย
ไฟฉายอันเดียวนี่เดินเลือกเอาเลยถ้าจะเลือกเอาตัวเล็กไม่เอาตัวเล็กเอาขยายพันธุ์มาจับตัวใหญ่ๆงั้นเลย
คือพูดตรงๆมันไม่สนใจอะไรเลยตอนนั้น
ใช่
มันเยอะมาก
ไม่ใช่ครับฝนตกหาแรกมันขึ้นมามันคิดอย่างเดียวเลยครับ
คิดว่า
อยู่ไหน
พอต้อง <laughs> จริงๆพี่มันเหมือนบางทีมันเหมือนต้องการ
เธออยู่ไหน จริงนี่มัน
เหรอธรรมชาติ
ธรรมชาติฮะ
มันแพร่พันธุ์อ่ะ
เป็นธรรมชาติมันคือ
ธรรมชาติ featuring อยู่
ผมทำไม่ได้ดูเลยครับพอฝนตกมา
อ่ะหนึ่งสองสามฝนตกอย่าเปี้ยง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 ปั๊บอ่ะ
นี่ครับนี่ดูก่อนครับ ถามเลยครับว่าทำอะไรอยู่ผมอยู่ใต้ดินเนี่ยผมต้องดันดินดันดินก่อนดันดินก่อน
ทำอะไรอะทำอะไร อ๋อมุดออกต่อแต่ไงต่อฝนกำลังตกน้ำมา
ปุ๊บออกมาได้ปุ๊บพอออกมาปั๊บเธออยู่ไหนเธอ
ออกมา ทำไง อ่ะ อ๋อเหรอ
อยู่ไหน
แล้ว กบ
อ๋อเพราะเขาจำศีล
ธรรมชาติ
เนี่ยดูพูดถึงกบตรงนี้หนึ่งขยายความหน่อยเพราะเดี๋ยวให้อามาพูดถึงเรื่องต้มยำกบเนี่ยตัวผู้ก็จะร้องอีกอย่างหนึ่ง
มา
ร้องไง
ตัวเมียก็จะร้องอีกอย่างหนึ่ง
จริงเหรอ
นี่ ศึกษามาเลยนะครับ
เนอะอ่ะ
ฮะหนู search Google นะฮะอา
นี่ search Google มัน
search Google อ่ะกบตัวผู้
ตัวผู้มันจะร้องอบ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 นะ
อ่ะโอเคได้ตัวเมีย
ตัวเมียจะร้อง แอบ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 
เอาเหรอ อ่ะแล้วมันมาเจอกันมันทำไง
ตัวเมียเนี่ย
มันคุยกันไง
ที่มันจะร้องแบบว่าเสียงแบบมันจะแน่นๆท้องหน่อยเพราะว่าเหมือนว่าไข่มันเนี่ยพร้อมที่จะได้รับน้ำเชื้อจาก
อ๋อ
อ๋อ
ผู้แล้วมันแน่นไง ตัวเมียจะร้องแอบแอบแล้วเวลาเราจะหาตัวผู้เราก็ร้อง แอบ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 ตัวผู้ก็จะมันก็จะร้องตอบ
อ๋อ
อบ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 
อ๋อแล้วไง
ก็เราก็เดินฟังเสียงที่ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็
เนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะคุณณวัฒน์เขานึกว่าเราพูดเล่นนะฮะเนี่ย
อ๋อ
พูดจริงนะพี่
เอาจริง
นี่เรื่องจริงนะฮะ
เรื่องจริง ก็เข้าใจ
เราใช้กบ
อัน
นี่เรื่อง
ตัวผู้ใช่ไหม
นี้ไม่ใช่ตลก
ฮะ
เวลาทานเรากบตัวผู้ป่ะ
ตัวผู้ตัวเมียกินได้หมดอะพี่ถ้าเป็นนาจริงๆจริง
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจะเป็นกบเลี้ยง
กบเลี้ยง
ๆ
และผมคิดว่าคุณณัฐพลเนี่ยพูดรายละเอียดได้ละเอียดหมดแล้วแต่ที่ผมชอบมากๆอยากจะย้ำไปซ้ำนิดหนึ่งเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าพริกบ้านสวนของคุณณัฐพลเนี่ย
ใช่ พริกบ้านสวน
ฮะ
ท่านผู้ชมว่ามันเป็นข้อดีมากๆเลยที่ทำอันนี้เพราะว่ามันจะทั้งหอม และทั้งสด
ใช่มันเหมือนต้มยำคูณสองอะครับมา
มันเป็นต้มยำคูณสองถ้าโดยปกติอะคุณดูสิถ้าเป็นปกติเราเห็นต้มยำเราก็ ตำพริกใส่ลงไปอะว่าตรงๆตำพริกใส่ลงไปแล้วเราก็เอา พริกขั่วเนี่ยใส่ลงไปแต่อันนี้ไม่ใช่เขาเอาไปคั่วรวมหมดทั้งหมดแล้วมันออกมาเป็นอย่างนี้มันกลิ่นมันจึงได้หอมขนาดนี้นะฮะกะปิกรุณาเลือกกะปิอย่างดีหน่อยน้ำส้มขามเหมือนกันทั้งนั้นนะครับคิดว่าไม่ได้แตกต่างทีเด็ดอีกอย่างก็คือ
ไปประกาม
ใบมะขาม
ยอดมะขามอ่อนนะครับมันก็
คือยอดมะขามอ่อนเนี่ยนะใส่กับอะไรก็อร่อยต้มไก่ก็อร่อยยิ่งใส่กับกบเนี่ยมันแบบมันรสมันชูกัน
ครับ ทำให้นึกถึงเจ้าคุณพ่อขึ้นมาเลย
ใช่เจ้าคุณพ่อหนูเนี่ย
เนี่ยนะ
บอก
เจ้าคุณพี่เชิญรับประทาน
อะไรโอเคครับขอบคุณครับ
อย่าถึงเจ้าคุณพ่อนะฮะ
โอเคครับ
เออครับ
มาเรามายืนอยู่ตรงนี้กันนะฮะ
อาครับ อุ้ยตายแล้วอันนี้กบเหรอครับเนี่ย
ทำไม กบครับ
ทำไมอ่ะ
นี่ฮะนี่
โอ้กบเนี่ยทานไม่ค่อยได้เลยครับหนูเนี่ย
อะไรวะคุณมาตักไปจากช้อนคนก็เลยมันน่าเกลียด
จริงๆกบเนี่ยทาน ก บทานไม่ค่อยได้โอ้โหช่วง้นี้นะ
เนี่ยดูเดี๋ยวโอ ตาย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 ขออนุญาตนะฮะขออนุญาต
จริงๆบางคนบอกว่ากินเนื้อกบเปรียบเสมือน
คุณอ้อผม พูดตรงๆเลยนะคุณอ้อตัวใครตัวมันนะครับ
อ้าว เราก็นึกว่าตักให้ ขออนุญาตนะครับ
บางคนบอกกินเนื้อกบ รสชาติมันคล้ายๆอะไรคล้ายๆเนื้อไก่
หายไก่ ไก่
แล้วคนก็ถามว่าทำไมไม่กินเนื้อไก่ล่ะ
นั่นสิ
ก็บอกตรงว่าก็อยากจะกินกบอ่ะ
แต่คนที่บอกว่าเนื้อกบคล้ายๆเนื้อไก่อะคือคำว่าคล้ายใช้ได้ แต่ไม่เหมือน
คล้าย ไม่เหมือน
เนื้อกบอร่อยกว่า
เยอะครับ
อร่อยกว่าเยอะครับ อร่อยกว่าเยอะมาก
อ้าวไปไหนล่ะคุณกลับมา
เนี่ยผมบอกแล้วว่าเครื่องแกงเขาเห็นป่ะ
พูดถึงตัวกบมันใหญ่นะ
ใหญ่ครับ
อย่าว่างงุ้นงี้เลยนะครับคุณโกะขออนุญาตนิดเดียวได้ไหมครับ
ฮะ จะเอาอะไรครับท่าน
ไม่ฮะผมขออนุญาตนิดเดียวฮะ
ได้ฮะได้ฮะ
บอกผมครับจะเอา
อนุญาต
เดี๋ยวไม่ต้องฮะผมขออนุญาตนิดเดียวนะฮะ
อะไรครับ อ๋อยังไม่อ๋อ
นี่
เติมอีกหน่อยเติมอีกหน่อย
เผ็ดไม่พอเหรอ
นี่นะฮะดูนะผมใส่
ตามนี้เลยครับ
คุณ
แค่ตรงนี้ใส่แค่ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ใส่ทั้งอันเลยเพราะอากับหนูรสเดียวกัน
แล้วไม่ เราใส่ตรงนี้เราใส่แค่ตรงนี้ให้คนอื่นนะนี่ฮะ
จริงเหรอ
อันนี้ตักตรงนี้ตักตรงนี้เลยใช่
เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลยเนี่ย
เนี่ยทานเลยทานเลย ทานเลย
ผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับกบแต่ผมจะกินน้ำต้มยำของ
เป็นไง เป็นไงใช่ไหม เต็มเต็มเลยท่านผู้ชมเนี่ยวิธีทำแบบนี้ถูกต้องมาก แล้วถ้าเกิดว่าท่านทำค้าทำขายหรือทำที่บ้านก็แล้วแต่ท่านสามารถทำแล้วเอาตั้งไว้อย่างเงี้ยมันจะมีคนประเภทหนึ่งแบบเนี้ย
ใช่
เผ็ด
ที่สามารถทานได้
เผ็ดมาก
อร่อยไหมล่ะแต่อร่อยไหมล่ะ
เผ็ดแต่อร่อย อร่อยแต่มันเผ็ด
ใช่โอ้โหมันอร่อยมากครับ
อ๋อ ลองดิอ๋อลองตรงนี้ตรงนี้อ๋อลองตรงนี้ตรงนี้ตรงที่อาทำนั่นละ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 อ๋อ
เหมือนเผาพริกเผา เหมือนเผาพริกเผาเกลือ
เป็นไงอ๋อ
ไอ้ถ้วยนี้ก็ว่าหนักแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยแต่ผมเพิ่งเคยกินเนื้อกบคุณผู้ชม
ถามจริง
อร่อยอร่อยมาก
ครั้งแรกอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยเลย
นี่
อะไรไม่เคยกินกินซะเดี๋ยวเวลาตายไปโยมบาลถามเฮ้ยเคยกินกบยังยังไม่เคยเลยอะไรเงี้ยโยมบาลเขาโกรธ
เฮ้ยเนื้อกบอร่อยอ่ะ
เขาไม่โกรธเขาจะถามทำไมเรา
อร่อยมาก
เนื้อกบอร่อย
เชิญเลยครับครับ
มากลับมา
หนูก็พูดแล้วเธอไปเรื่อยอะ
เป็นความแตกต่าง
อร่อยมาก
เป็นสูตรที่ดี เป็นสิ่งที่ท่านต้องทำแล้วถ้าท่านทำท่านได้สูตรแล้ว
พริกเนี่ย
ท่านได้พริกบ้านสวนแล้ว
ใช่
ท่านรู้แล้วว่าอ๋อวิธีทำอย่างนี้จะอร่อยมันจะหอมมาและยิ่งถ้าเกิดคั่วใหม่ๆนะมาจากเตาสดๆเลยนะ
ครับจะหอมมาก
เนี่ย
มันจะหอมมากมันจะหอมจริงๆท่านผู้ชม
ผมอยาก
เจ้าลนช่อง
เอาไปต้มยำพุงปลาช่อนไอ้พริกเนี่ย
ได้เลยเพราะคุณ
ได้
เนี่ยกินเลยใช่ไม่กินโอ้โหเข้ากับพุงปลาช่อน
ไม่กินกบเพราะคุณไม่กินกบ
แบบนี้เลย
ครับ คุณณวัฒน์ไม่กินกบครับคุณณวัฒน์กินแต่เขียดเขียดแต่เขียดไม่ใช่
ครับกินคางคก
<coughs> วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณ ณัฐพล ขอขอบคุณร้านเคียงเดือน
ครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด ไปฮะเป็นไง
เผ็ดมาก
โอ้โห
ไม่โอ้โหเนี่ย
พริกบ้านสวนสวนกันไม่เจอเลยตอนนี้
แต่อร่อยนะแต่อร่อยนะอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมาก
ครับ
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทำแยมสับปะรด
นำเนื้อและน้ำสับปะรดนะครับใส่กระทะทองเหลืองหลังจากกวนจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเติมน้ำมะนาวลงไปคนต่อไปอีกเรื่อยๆบรรจุลงขวดสะอาดที่สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 2-3 เดือนเลยทีเดียว
ไม่กินตำกรอบสามรสครับ น้ำเนี่ยสุด
สามรสเขาก็สามรสจริงๆนะ
ๆใช่
อร่อยคุณผู้ชม
ได้รสชาติที่อร่อยมากๆนะครับขอดมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้สิครับ
คุณดูดิ
ไม่น่าเชื่ออยากจะดม
ติดตามเรานะครับหลังออกอากาศเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับทาง BornTvOfficial นะครับกด Subscribe ตรงนี้เลยนะครับโอ้โหพูดภาษาอังกฤษเพราะเลย Subscribe นะครับผม Yes Born
อย่าลืมนะครับ BornTvOfficial กด Subscribe แล้วคุณจะเข้าถึงเราทุกเวลาที่คุณต้องการเรานะฮะมาแล้วกดเลย
BornTvOfficial นะครับผมกด Subscribe ตรงนี้เลยกดสิครับกดยังกดดีมาก
ที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆนะครับเชื่อผมว่าผมทำคนเดียวก็ได้รายการคนเดียวก็พอแล้วคนเดียวสั้นๆแต่โอ้
Subscribe ครับ BornTvOfficial ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คนเดียวสั้นๆโอ้
น้ำชาไหมฮะ